ยิ่งดำลงมาข้างล่างลึกขึ้นเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งคิดถึงเมืองที่แบบว่าไม่ได้อยู่ใต้น้ำมากขึ้นเท่านั้น
เมืองศรีวิไลอ่ะ
ใช่เพื่อน ถ้าเกิดว่าตอนนี้โลกของเราไม่ติดอยู่แบบว่าในน้ำนะ
อืม
ฉันคิดว่าพวกเราคงได้ไปเที่ยวสวนสนุกกันแล้วล่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
มี
ฉันได้แก๊สโซลีนมาจากรถ
เอ้ยเราเก็บเก็บไว้เก็บไว้ใช้นี่เก็บไว้ใช้
เอามาเลยเอามาเก็บเลย
โอเค
แต่ไม่รู้ว่าใช้ไว้ทำอะไรนะ
ฮ่อ
เก็บไว้ก่อนไว้ก่อนน้ำมันจำเป็นจำเป็น
ฮ่ อ ด้านล่างตรงนั้นก็มีรถบรรทุกด้วยแฮะ มีอ่างเก็บน้ำด้วย
อืม
โอ้ฉันออกมาจากทะเลลึกมากเลยนะเนี่ย
ระวังนะหายใจไม่ออก
นาย ถ้าเกิดว่าฉันหายไปก็โปรดจงรู้ไว้ว่าฉันมาหาของแล้วฉันตาย เฮ้ยมีของอะไรเนี่ย ป้ายนี้มี <gasps> Scrap ยินดีด้วย คุณได้เปิดพื้นที่ใหม่ เฮ้ย โหโคตรไกลจากเกาะเดิมเลย
แล้วนายไปซักไกลเชียวอ่ะ
โคตรไกลเลย ไกลมาก แต่ว่ายิ่งออกมาไกลก็ยิ่งมีของดี
โอ้ยป
มีดักูเทป มีผ้า มีเหล็ก
อันนี้จุ๊บแจงอยู่ไหนเนี่ยอยู่
อยู่ใต้น้
โอเคโอ้โหจุ๊บแจงสุดยอดว่ะ
เอ๊บ ฉันได้ไม้มาเพิ่มอีก แล้วนี่อะไรอ่ะ เฮ้ย เหมือนเป็นของใหม่เหรอ
นายเจออะไรอะบูปินเหรอ
กินสตรอเบอรี่เรียบร้อยก่อน <gasps> ได้รองเท้า ฉันได้รองเท้าส้นสูง
ำว้าว ฉันอยากใส่อ่ะ
เฮ้ย นายเป็นชีเปลือยที่ใส่รองเท้าส้นสูงนั่นเหรอ
มีชีเปลือยที่ใส่รองเท้าว่ะ
ฉันกำลังจะหารองเท้าส้นสูงไว้พวกนาย
เป็นอะไรอ่ะ
ฉันเกือบตายอ่ะ ฮึบเออ
อะไรอะ
โอ้ กลับมาถึงก็มีเศษไม้ร่วงหล่นร่วงโรย ทุกคนอยู่ไหนกันล่ะ
นายอยู่ฝั่งไหนของเกาะ
ฉันอยู่ใต้น้
อยู่ฐานอยู่ฐาน
โอ้ยฉันหาฐานไม่เจอ โอ้ยฉันเดินออกไปไกลมากอ่ะ แล้วก็ไม่เจอปูไม่เจออะไรเลย เจอแต่ปลาอย่างเดียว
โอ้
โอ้ กลับมาถึงที่บ้านเจริญรุ่งเรืองเลยนะเนี่ยมีบันไดด้วย
เออเราแบบ
ใช่
ว้าว
เราขี้เกียจขี้เกียจปีนข้างไงเลยเลยสร้างบันไดให้นาย
สุดยอด เอาล่ะ มาดูซิว่าฉันได้ของอะไรมาบ้าง
เอาล่ะ
เมื่อกี้ฉันไปเจอรองเท้าส้นสูงมาคู่หนึ่ง
ไหนมาแจกจ่ายสิ
ซึ่งฉันจะลองใส่ดูนะ
เออ
เออ ฉันใส่ อ่ะ เป็นไง
โอ้โหสูงเชีย
โอ้โห
โอเคสูงจริง
เลิศเวอร์ เลิศเวอร์
โอเค
สูงจริง
<laughs>
อืม ซึ่ง อุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้ในการแบบเอามาแต่งตัวอะไรแบบนี้ มันเป็นอุปกรณ์ที่เพิ่มค่าเกราะป้องกันด้วยนะทุกคน
นายต้องเพิ่มค่าก่อนตั้งหนึ่งนะ
ได้ แล้วตอนนี้ฉันก็ทำการเอาของทุกอย่างใส่ลงไปในตู้
เฮ้ยทำไมทำไมอีวามีกระเป๋าอ่ะ
ฮะผมคราฟมาไงมันคราฟได้แหละนะ
แล้วแล้วทำทำเชือกยังไงอ่ะ
เอาก็ผ้าสามอันไง
พวกนายดู scrap ด้วยฉันเอา
ต้องใช้ผ้าจ้า
scrap มาเป็นสิบสิบ
โอ้ฉันเอา scrap มาเป็นร้อยอะเมื่อกี้ที่ฉันมาแต่ว่ามันอยู่
และตอนนี้กำลัง
ไหนอะ
ใต้ทะเลฉันยังไม่ได้ขนมา
จะ กำลังจะหิวน้ำตายพวกนั้นมีหิวน้ำกันเหรอ
อ้าว
อ่ะฮะ
ไหนไหนใครหิวน้ำใครหิวน้ำตาไม้หิวน้ำเหรอ
ฉันจะครับเออเชือกก่อน
ตายอยู่แล้วนี่
เดี๋ยวผมเอาน้ำใส่ให้ในในในตู้
หนึ่งอัน แล้วก็ทำการเออมีใครมีผ้าอีกสองไหมฉันอยากได้กระเป๋าบ้างอะ
ผ้าอยู่ในนี่ไงในกล่องอันซ้าย
อ่า ผม ผมใช้ของผมหมดแล้วน่ะ
โอเคโอเคขอฉันหน่อย
น้ำอยู่กล่องไหน
ยังยังยังไม่ได้ใส่เลย
พวกนายอย่ามองสิ เยี่ยม
กล่องมันเขิน
ขอบคุณมากเลยนะ
มันทำยังไงนะ
ฉันทำการคราฟเป็นกระเป๋าน้อยๆมาเอามาใส่
เอาผ้า เอาผ้ามาฉีกใช่ไหม
อ่าไปไปที่
ใช่จ้ะ
โอเค
simple crafting
นี่ พอเราได้ผ้ามาหกกับเชือกมาหนึ่งแล้วก็คราฟเป็นนี่เลยเจ้าแซก
เออมันจะได้เราเออนั่นแหละเราจะได้แบบแบกของได้เยอะขึ้น
โอเค เราเป็นหน่วยในการเอ่อล่าของใช่ไหมล่ะ
ใช่
โอ้
อะไร
ปูย่างกำลังดีน่ากิน
ดีตรงไหนเราเห็นแต่ดำเมี่ยมเชียว
อืม ดูปลาดิ ปลานี่คือแบบสุกมากหนังกรอบกรอบนอกนุ่มในแต่หอยนี่ดำไปปะเนี่ย
โอ้โห โอ้ไม่อ่ะ
ฉันว่าหอยมันดูย่างไหม้ไปนะเพื่อน
พวกนายพวกนายฉันเห็นมีบ้านหลังนึงอยู่ข้างใต้น้ำอะฉันอยากรู้มากเลยว่าบ้านหลังนั้นมันจะมีของอะไรอีกหรือเปล่าไปดูกันไหม
เฮ้ย
มันมัน
บ้านเป็นแบบไหนล่ะถ้าเป็นอาคารร้างๆฉันว่าฉันน่าจะเก็บของหมดแล้วนะ
ฝั่งนู้นอะนะ ตรงถังอะ
ฮะตรงถังเหรอ
ใช่
ไปดิ
เนี่ยข้างหน้าเราเลย
ลองไปดูกัน มาพี่กิตมา
ฮึบ
อะ เราเราเก็บของเราเก็บของกินไว้ในในนี้ก่อน
มาด้วยกันไหม
ไปเดี๋ยวช่วยขนของไป
โหตรงนั้นเหมือนเป็นแบบ
โห
ชุมชนเลยนะเนี่ย
อาคารบ้านเรือนฉันอยากหาเสื้อผ้าดีๆใส่มั่งอะฉันไม่อยากเป็นชีเปลือยอีกต่อไป
เธอต้องหารองเท้าส้นสูงนะจอ
ได้เลย
ฝั่งนู้นก็มีแบบเหมือนเป็นอาคารแบบตึกสามชั้นน่ะ
บรึ๊บ เฮ้ยฉันเจอเศษขยะ
เฮ้ยตึกสามชั้นนี่น่าน่ากินนะ
ฉันเจอเศษขยะ นายตามลงมาหรือยัง
นั่นมันไม่ใช่หมูสามชั้นนะเพื่อน
อ๋อ
โหพี่กิตว่ายน้ำอย่างไว
ฮะ หมดธรรมดานะกดชิปเปล่านายกดชิปหรือเปล่า
ไป
โอ้หายใจไม่ออกหายใจไม่ออกหายใจ
กดอยู่
โอ้น้ำมืดน้ำมืดน้ำมืด
ไม่ออก
โหใต้นี้มีโรงเรียน นี่นี่ฉันว่าตรงนี้เป็นโรงเรียนนะมีกล้องวงจรปิดด้วยอ่ะ
อ๋อตรงนี้มันเขตหมู่บ้านนี่เพื่อนวิลเลจ
ว้าว แต่ว่าพอฉันเข้ามาข้างในไม่มีของเลย
นี่เราต้องเก็บตามซากรถอ่ะ
แย่มาก พยายาม search อยู่ โอ้ตรงนี้ตรงนี้มีเหล็ก
เฮ้ยนายนายนายอย่าดำเพลินดินายอย่าดำเพลินดิ
จึ๊บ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  ว้าว
ดำเพลินเดี๋ยวตายนะ
ใกล้แล้วใกล้ตายแล้วอ่าฟู หาฟูหาฟู
ทำไมต้องหาฟู
เฮ้ยเฮ้ยฉันก็จะตายเหมือนกัน
ฮึบอ้อ
แต่ตอนนี้ฉันโลภมากโอ้
อะไรหรอ
พุดดิ้ง energy drink แล้วปลากระป๋อง
เฮ้ยของกินเยอะจัง
อุ้ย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 
ไม่เห็นใครกำลังว่ายตะลิตะเหลือกขึ้นไปบนน้ำเลย
ฉันเอง
อ๋อนายเองเหรอ
โหไม่อยากจะเชื่อเลยว่าในตู้เย็นมันมีของแบบนี้ด้วยอะ ซึ่งพุดดิ้งเนี่ยสามารถทำให้พวกเราอิ่มท้องแล้วก็เพิ่มเลือดแล้วก็ได้ energy เพิ่มความหิวตั้งสามสิบแน่
สุดยอดเลย
งั้นฉันเออฉันกินน้ำดื่มกระป๋องก่อนแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าฉันกินพุดดิ้งคนเดียว <laughs> ไปละ
เลือดฉัน
โอเค
เลือดฉันหายไปกับการว่ายน้ำ
หาของก่อน เฮ้ยฉันด้วย
เฮ้ยเราถ้าเกิดเราหลงทิศเนี่ยเราควรจะปักธงไว้ที่บ้านของเรานะเราจะได้รู้ว่าทิศบ้านเราอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อเออก็ดีเหมือนกันนะพี่กิต
โอเคขอว่ายน้ำกลับบ้านก่อนนะ
ฝากครับธงหน่อย
พอขึ้นน้ำมานี่งงในบ้านอยู่ไหนก็ไม่รู้
โอ้นี่คืออะไรอ่ะ
ฉัน
<gasps> นี่มันแหล่งโขดหอยนี่
ฉันกำลัง แหล่งโขดหอย
ไม่ใช่แหล่งโขดหิน
มีแต่โขดหินหรือเปล่า
มันเป็นแหล่งโขดหอยมันมีหอยแบบเต็มไปหมดเลย
อ๋อมีหอยเต็มหิน
ใช่
อืม
โอเค
แพร
จอจอฉันฉันเห็นเหมือนกัน มีคนยืนอยู่ตรงแพ
ใครอ่ะ
เฮ้ยไปคุยกับเขาดิไปคุยกับเขาดิ
เราจะไม่ตายใช่ไหม
เฮ้ย
เขาเขาเขาดีกับเราหรือเปล่า
มาพี่แป้งไปดู
ไม่รู้อะแต่ก่อนที่จะเดินไปฉัน ฉันจ้วงปลาก่อนเลยนี่ ฉันจะเอาฟิน
พี่แป้งเร็วเจนไม่อยากมาคนเดียวเผื่อเผื่อมันฆ่าแจง
บ้านเราธงธง
ฉันดูจากทรงแล้วมันดูแบบ
ธงสีเขียวนะ
ว่าเขาดูมีหลายคนมากเลยนะจุ๊บแจง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันเหมือน
สวัสดีครับ
มันเหมือนเรือโจรสลัดมากกว่านะ
เขาอาวุธทั่ว เต็มมือปะเนี่ย
เออ
เฮ้ย
เหมือนเรือโจร
แจงแจงไม่
เดี๋ยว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 
สลัดนะ
ไม่กล้าไปว่ะพี่
มิวแทนลาฟ เอ่ออาวุธครบมือ
โอเคงั้นเรากลับดีกว่า
พร้อมกับ ของเต็มเรือ
<chuckles>
คิดคิดว่าไงเพื่อนฉันยังไม่มีอาวุธที่จะสู้กับเขาเลยแม้แต่น้อย
เดี๋ยวว่า
อ่าตอนนี้เรา
จะว่าเราเรามีคอสโบเราค่อยไปสู้กับมันแล้วกันนะตอนนี้เรา
เออนายทำ
โอเค
กลับดีกว่าเดี๋ยวเราตาย
คอสโบทำธนูเข้าไปสู้ก็ได้นะ
ได้สิ
นี่เราดำดำน้ำยังเลือดลดเลยอย่าไปยุ่งเถอะ
<laughs>
กลับบ้านก่อน
แต่กำลังกลับ
พี่ไม้ช่วยฉันไล่เจ้าปลาดาบหน่อยได้ไหม
เฮ้ยนายเห็นธงบ้านเปล่าธงบ้านสีเขียวนะ
ฉันอยากได้ฟิน
เออเมื่อกี้แป้งยังไม่หาของทำเครื่องไอ้นี่
อ๋ออยู่ตรง
simple ไอ้ไอ้ purify เลยนะ
เราจะตายกันอยู่แล้วเนี่ย นายไม่ยอมหาสักที
รอแป๊บหนึ่งเพื่อนตอนนี้ฉันกลับมาแล้วฉันมีอุปกรณ์สำหรับการทำเครื่องกรองน้ำด้วยนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีเยอะมากฉันกำลังจะกลับไปรอสักครู่
เครื่องกรองน้ำว่ะ เฮ้ยทำ
แล้วกว่าเราจะกองเสร็จเราจะได้กินไหมวันเนี้ย
component ครบแล้วนี่นายมาทำเลย
มันกรองเร็วมาก
เออพวกนาย
แล้วล่ะ
ไม่
ฉันเจอของดีมา
เจออีกแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ
ของดีทุกรอบ
ใจเย็นๆก่อนรอเพื่อนขึ้นไปก่อนเพื่อนกลับมาแล้วกลับมาแล้วจ้า
มาทำเครื่องกรองน้ำเลย
อ๋อ
ฉันกลับมาแล้ว นี่ทุกคนเชื่อไหมว่าฉันอะว่ายน้ำจนตอนนี้ขาฉันเนี่ยเป็นกล้ามขึ้นไปหมดแล้วเนี่ย
นายยังดูแต่งตัวดูบ้านนอกกันทุกคนเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมนายดูเลิศหรู เอาตรงว่า
แต่ฉันมีอันนี้ว่ะ
การ
ฉันอยากซื้อกางเกงให้จุ๊บแจงมากเลย
เพื่อน ฉันมีเสื้อเกราะ
นายฉัน ฉันเจอของดี
อะไรเพื่อน
ไหนไหน
ไหน
ฉันจะติดมันให้ดูตรงโต๊ะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
ไฟสุดนูดเก็บเลย
นี่
สุดนุชสุดนุช
นูดเกิน
นีออนเกิล
<chuckles>
โอ้ Neon Girl ได้เหรอ ติดแบบนี้แล้วเดี๋ยวพี่กิตคราฟทุกวันทำไงอะ
เออค้าไปบ่อยนะอย่างเงี้ย
ดีแล้วจะได้คราฟทุกวัน
โอ้โห งั้นเดี๋ยวฉันจะสร้างเป็นเครื่องกรองน้ำให้เพื่อนๆแล้วกันนะ ตอนนี้เนี่ยเราต้องใช้ของอยู่ทั้งหมดสามชิ้นด้วยกัน นั่นก็คือมีไม้ มีเหล็ก แล้วก็เอ่อมีคอม
component เออใช่
component ซึ่ง component เนี่ยโหยเราเก็บกันมาได้ค่อนข้างเยอะมาก
ยี่สิบกว่าอันเลยนะเก็บกันมา
เครื่องกรองน้ำเราติดไว้ตรงไหนดีอะแถวๆน้ำทะเลปะ
เออมันเราต้องเราต้องสร้างพื้นฐานฐานฐานก่อนเอาฐานใกล้
ได้ นี่ตรงนี้ก็ได้นะเพื่อนเนี่ยข้างๆกล่อง
ๆสร้างฐานตรงไหน
โอเคได้ ฉันว่าเอาประมาณอื
เอาเอา
ม
มันจะสูงไปไหมเราสร้างตรงนี้ไหม
อืมอืมอืม
ที่กองน้ำ ข้างๆนี้ไหมข้างล่างเนี่ย
นี่นี่นี่เอาไว้ตรงประมาณตรงนี้ไหม
ได้ได้ได้เหมือนน้ำ
เหมือนคล้ายๆกับเอ่อที่ที่ล้างเท้าอ่ะของคนสมัยก่อนอ่ะ
เออก่อนขึ้นบ้าน <chuckles>
นายใส่ใส่รองเท้าส้นสูงนี่สุดยอดอะนายออกมาดิเราสร้างไม่ได้
โอเค
โอเค
จัดไป เครื่องกรองน้ำของเราจะอยู่ตรงเอ่อตรงนี้นะ
อ่ะ วางเลยวางเลย
หิวน้ำแล้ว
ปึ๊บ
เออมันเหมือนเหมือนเหมือนที่ล้างเท้าจริงอะ
เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน อ่านี่ก็คือ
โอ้
ที่ล้างเท้าของพวกเราเอง
โอเคไปช่วยกันตักน้ำ
อย่างแรกเลยเราต้องทำการ
ใช่
ฉันมีถังฉันมีถัง
ตักน้ำก่อน เอาถังที่
มีมีมีเศษ เศษผ้าเหลือไหมอ่ะ
คราฟจากเหล็กเอามาแล้วก็ตักน้ำ ฟู
มีเศษผ้าเหลือไหมเราอยากจะคราฟ
ครับไร
เบ็ดตกปลา
ไม่มีอะดิประเด็น
มีแต่ยาง
มันใส่ไม่เห็นได้เลยอ่ะ
เออกด F จ้ะ
อ๋อได้ละได้ละนี่ไง
เสร็จผ้าจะเอาจะเอา
มันเต็มแล้ว
แล้วก็ใส่ไม้เพิ่มเข้าไปด้วยจ้า
เชือกอะไรไหมจะได้ครับจะได้ครับเชือกให้เลย
อ่าเอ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 าเชือกเลย
ต้ม
เฮ้ยดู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 
เชือกกันนะ
มันต้มน้ำแล้ว
ขวานเดียว
น้ำมันจะค่อยๆไหลเป็นกระปิดกระปริดแบบนี้
ไป อันเดียวใช่ไหม
มัน
ทำให้เรามีน้ำกินอีกสิบปี
เขา เขาเรียกว่าการระเหิด
สิบปีจะได้กิน โอ้สุดยอด ต้องคอยเติมฟืนเติมไฟเยอะๆนะ
ใช่ฮะ
พี่โม่นายอยากได้อะไรนะ
ทุกคนแป้ง
ไม่เราเราได้เบ็ดตกปลาแล้วเนี่ย
ซุดเหรอ
แป้งฉันพร้อมจะสู้ละ
ว้าวโอ้โห
เฮ้ยมีคอสโบเหรอนะคอสครับไงอะ
ฮะใช้นี่ไง
ฉันอยากดูผลผลิตจากพี่โม่ก่อนนายต้องเก็บ crossbow ไว้ก่อนเพราะว่าเราต้องหาธนูเพิ่มแล้วก็ทุกคนต้องมีให้ครบเราถึงจะไปปล้นเรือโจรสลัด
ใช่ ต้องหาพลธนู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ได้
เยอะๆเฮ้ยเฮ้ยกินกินกิน
น้ำหยดแล้วเพื่อนดูดิ ฉันซดก่อนเลย
อู้
อู
เฮ้ย
สวบ
ตัวนึงก็เอาเหร้อ
ยยัมมี่
โอ้โหจุ๊บแจงซดหมดเลยนะ
ใช่
ไม่เหลือให้ฉันกินเลยนะ
ก็หิวน้ำอ่ะฉันบอกแล้ว
ต้องใส่อุปกรณ์ครับของไว้ใน
แต่รอแป๊บนึงนะพอมันกิน
โหแล้ว
พวกนี้
น้ำปุ๊บหลอดเต็มเลย
พูดตรงๆนะ พวกเราเป็นอะไรอ่ะทำไมพวกเราต้องคาบของที่มันดูเขรอะและสกปรกนี่สนิมกินเลยนะเนี่ย
เอ้ยรุ่นแรก
ฉันกินเลยแล้วกัน
ก็มันหาของได้แค่นี้อ่ะ
เพื่อน
อืม
ฉันตกปลาได้
น้ำใสสะอาด ไหน
มันเอามาโชว์ไม่ได้ดิ
เนี่ยฉันดรอปลงพื้นให้
เอาไปวางไว้บน
มันกล่องไงนะ
ปลาอะไรปลาอะไร
แป๊บนะ นี่
ปลา
ว้าว
ปลาตะโปน
ตะโปนตะโปนตะโปน
ปลาตาโปน
เฮ้ย นี่ อ้าวฉันกินปลาดิบไปเลย
เอา
อ้าว
อ้าวซาซิ
เอ้า
ไม่ไปย่างก่อนนะ
มิ
ตกใหม่ดิ
โอโอเค
<laughs>
เฮ้ย
ไหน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 โชว์โชว์โชว์
โอ้โหนี่ ชื่อปลามันเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย ตรงนะ
ปลาอะไรอะเพื่อน
ชื่อปลาว้าฮู
ฮะ
ว้าว
ป่าวาหู
เฮ้ยปลาวาฮู โห
ว้าว
มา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 เรามาดูรูปร่างของน้องปลานะคะที่ ตรงเตาเผาดีกว่าโหแล้วใครเอาเห็ดมาย่างเนี่ย
ปลาอะไรนะ
เอามันก็ย่างได้มันก็กินได้นะหิวก็กินดี
เออหิวก็กิน
โห
นี่นี่เตานี้ก็ได้อะ
อ่า ฉันเอาปลาวาฮูใส่ลงไปนะ
ชื่อคนน่าชื่อคนน่ารัก
ว้าว
นี่มันเหมือนปลา
โอ้
จริง
ซาบะอยู่นะเป็นประเภทเดียวกับซาบะอะ
ๆน่ารักนะคุณปริง
ใช่
ไหนดูดิ
พวกนายพวกนายพวกนาย
เล่นโบ๊ท
พวกนายมายืนตรงฉันนี่
ฮะจะไปไหนอะ
มาตรงนี้มาตรงนี้ข้างหลังเกาะที่เราอยู่กันน่ะมันมีเกาะอันนึงใหญ่กว่าเดิมมากและอีกอย่างหนึ่งมันมีแพด้วย
แป้งแป้งมานี่ ในเกาะนี้แหละ
เฮ้ย
นายเห็นป้ายแดงๆป่ะมันมันเขียนว่าโมเตลเตลเตล hotel อะไรอย่าง
โมเตล
มันน่าจะเป็นที่พักแบบ
ที่พักอาศัยของชาววัยรุ่นชาวเรงเราอะเหรอ
เป็นมิตรกับเรานะ เออ
หรือว่าเราจะไปขโมยเฟอร์นิเจอร์ของเขามาสร้างเกาะของพวกเรา
ลองลองไปดูไหมหรือยังไง
เอาได้ดิฉันเตรียมของแล้วค้อนขวานทุกอย่าง
ดี
แต่เราแต่เราเตรียมอาวุธไว้ก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาดีหรือร้าย
พร้อมจาม
ไปเลยไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
เห็นไหม
ตอนนี้เนี่ยพวกเราขาดแคลนอาหารแล้วก็ขาดแคลนไม้เป็นอย่างมากฉันว่าเราต้องทำการปฏิวัติเกาะหัวโล้นนี้ใหม่โ
ยังไง ก็
โอ
ดยการไปปล้น้เกาะอื่นพวกนายพร้อมไห้
โอ
เออ
ม
พร้อม
เออ
ถ้าพร้อมจะ
Let's go
เออ
รออะไรไป
ยาฮู
มันเป็น hotel จริงใช่ไหมฉันอ่านป้ายไม่ค่อยชัด
โหแล้วดู แล้วดูพี่โบว่าอย่างไว
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ข้างล่างมีคฤหาสน์ด้วยเป็นบ้านหลังเบ้อเริ่มเลย
ใช่
เฮ้ยเออ
เฮ้ยแมนชั่น
เป็นแมนชั่นนะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
หืม
ฉันว่าข้าง
ฉลาม
ฮะ
หน้าที่พี่โมเจอนั่นน่ะอันนั้นมันไม่ใช่ปลาเอ่อ
ทูน่าใช่ไหมมันไม่ใช่ปลาทูใช่ไหม
ฉลาม
แน่ๆมันไม่ใช่ทูน่าแล้วนะ
หลามไม่ใช่เหรอ
เอา
ฉล
ฉันว่าก่อนอื่
ยังไง
าม
นก่อนที่เราจะไปปล้นใครเนี่ยเราควรจะต่อสู้กับปลาฉลามให้ได้ก่อนนั่นคือบททดสอบของพวกนาย
เฮ้ย ไม้มีหน้าไม้ไม่เหรอยิงมันดิ
ฉันไปก่อนละ
เอ้ยเอาไหม
โป๊ะ
เฮ้ยไม่ได้เธอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ยิงใต้น้ำไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
ยิงใต้น้ำ
นี่
ฉลามฉลามมันวกกลับมา
ไม่ได้
นี่
ตบตบเอาก็
เฮ้ยมันตายแล้ว
ตาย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 
ไม่เท่าไหร่นี่นา
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว หายใจก่อน
เออก็ไม่เท่าไหร่นี่นาโหยฉลามนี่มันเป็นฉลามกินพืชไหมเนี่ย
แล้วเราจะเอายังไงกับแมนชั่นนี่ดี
ไอ้ทุกคน
พวกนาย พวกนายได้เนื้ออะไรบ้างไหมน่ะ
มันคือโมเตลจริงทุกคน
ฉันได้เนื้อปลามา
มาแล้วมาแล้ว
โมเตลอ่ะเออเราขึ้นไปพักที่นั่นก่อนไหมตอนนี้ฟ้ามันเริ่มมืดแล้วนะ
โอเคได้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 เฮ้ยถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยมีพ่อค้ารับซื้อของอ่ะฉันคิด
อุ้ย
เฮ้ย
ว่าฉันจะขายแหวนเพชรกับเขานะ
น่าน่าจะมีขายนะมันมีคำว่า Open ด้วยเธอเอ้า
จริงเหรอ
Open Open เขาเปิดอยู่
มันเปิดอยู่มันเปิดอยู่
ฮ่า
โอ้ยโมเตลกลางทะเล
ฮ่า
ธุรกิจนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยมีคนเหรอ
อุ้ย
ใครอะ
สวัสดีค่ะ
เจ๊แจ่มอ่ะเจ๊แจ่ม
แหม
เจ๊เจ๊
มากันตั้งไกลเลยนะคะ ฉันแจ่มค่ะแจ่มกลางเลอุ้ยเจ๊แจ่มมีสาขาสองอ่ะเนี่ย
เออเจ๊แจ่มสาขาทะเลนะ
โอ้ ซึ่งเจ๊แจ่มนี้นะคะเขาเนี่ยได้ทำการเทรดของได้นะจะมีของดีๆหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นพวกอาวุธต่างๆนะคะไม้เหล็กอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเทรดได้ว่าแต่เราจะเทรดกับอะไรอ่ะ
เทรดกับอะไรก็ได้ครับจนกว่าเจ๊แจ่มจะพอใจ
เทคกันอะไรก็ได้ตอนนี้แต่ตอนนี้คิดว่ายังเรายังไม่พร้อมที่เราจะได้มีปงมีปืนมีมีดอะไรพวกนี้เรายังไม่ต้องการนะ
ถึงถึงจะเทรดได้
งั้นแจงลองขายห่อยดูนะ
ใช ฉันจะลองเอาเอ่อ แหวนเพชรดูว่าฉันจะเทรดกับอะไรได้บ้างนะ แหวนเพชรกับอืมมีดได้ไหมเจ๊
เฮ้ย
เฮ้ยฉันว่าแหวนเพชรฉันน่าจะมีมูลค่ามากกว่านั้นฉันจะลองเอาหลายๆอย่างรวมกัน
เฮ้ยเมื่อกี้เราเรา
มีแบตเตอรี่
เราได้หนังสือการ์ตูนมากับโต๊ะอะโซฟา
มีออก มี under อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยฉันเอาอันนี้ดีกว่าเจ๊ถ้าเกิดว่าเอ่อ เครื่องดำน้ำ speed กับมีดแลกกับแหวนเพชรได้ไหมครับ
เออเราคิดว่าโอ้โห
ไม่ ราคาน้อยเกินไปฉันไม่รับหรอกนะ
อุ้ยแสดงว่าราคาไม่พอใจเจ๊เขา
คนทุกคน ทุกคนทุกคน
ใช่อะดิ
ชวนชวนเจ๊คุยไปนะ
ทำไมทำไม
ผมยกเขาบ้านให้อยู่เดี๋ยวพวกนายได้ เปรมแน่นอน
โอ้โห
เออทรัพยากรเรา
โอเคจุ๊บแจงคุยกับเจ๊กันไปก่อน
โอเคค่ะเจ๊ตุยของร้านเจ๊นี่ดีมากดูขอเอาไม้สักห้าอันนะคะ
อ่าแล้วสรุปจะเอาอะไรไหมเนี่ยฮะดูเหมือนเธอจะคุยตลอดเวลาไม่เอาอะไรเลยหรือไง
เนี่ยหนูแลกอยู่ค่ะ หนูมีไม้ห้าอันหนูได้อะไรบ้างคะ
เอ
เออ
อก็ได้หลายอย่างนะแต่ว่าเฮ้ยต้องเป็นของมีค่ามากกว่านั้นนะจ๊ะนี่
เจ๊แจ่มให้กระจกแจงอันนึงแลกกับไม้ห้าอันขี้งกชะมัด
ฉันได้ยินเสียงอะไรแปลกๆจากด้านบนนะ
อ๋อไม่มีอะไร
มันมีใครขุด
ไม่มี
ค่ะเจ
อะไรก็ไม่รู้มีของตกลงมาด้วยเนี่ย
๊ คิดไปเองพวกหนูยังไม่ได้มีใครขึ้นไปขโมยของอะไรทั้งนั้นเลยค่ะไม่มี
คิดไปเองเจ๊บ้าเหรอใครจะขึ้นไปวู้ ไร้สาระน่ะ
เออ ใช่ใครเขาจะไปทำแบบนั้นแล้วพวกเราไม่มีมีนิสัยลักเล็กขโมยน้อยขนาดนั้นค่ะเจ๊
ถอยดีกว่า ใช่เราไม่ใช่พี่ไม้นะมาลักเล็กขโมยน้อยอ่ะ
เราเป็นคนดี
จริง
เฮ้ยเฮ้ยแป้งแป้ง
จ้ะอะไรอะไรนะ
นี่มานี่อยู่ไหนอยู่ไหน
ไหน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 
ไหนนายก็ส้นสูงแล้วเอานี่ไปใส่
อะไร
ใส่นี่ไปใส่ฉันแฟชั่นเจ๊
อุ๊ย
กระโปรง
บ้านะ
ผ้าถุง
ในในมีผ้าถุงเห
จุ๊บแจง
ฮะ
รอ
เป็นไง
ว้าย
แฟชั่นเจ๊
เป็นไงขึ้น
น่าเกลียดอ่ะ
ก็ปกตินะ
ไปไหนก็ส้นสูงแล้ว
เจ๊คะว่าไงจ๊ะ อุ้ยชุดเท่นะเราน่ะเฮ้ยสรุปแหวนเพชรฉันแลกกับอะไรได้บ้างเนี่ย
มันน่าแลกได้หลายอย่างแต่ว่านายแบบ
อื ม
อยากได้บลูปรินท์น่ะ
มูลค่ามันไม่พอนะคิดว่ามูลค่าไม่พอ
เออนายเราต้องใส่ใส่พวกไม้พวกเหล็กเฮ้ยเดี๋ยวก่อนทุกคน
ฉันจะลองใส่พวกพุดดิ้งไปแล้วกันเพราะว่าเจ๊แกอาจจะอยากกินพุดดิ้งของฉัน
นายเห็นรอบๆจอไหมมันเหมือนเอาเราหนาวกันน่ะ
เออเออเออจริงจริง
เราต้องโอ้โหนี่
มันเริ่มมีมีมีเหมือนคล้ายๆกับเออหยดน้ำติ่งๆอ่ะ โหแหวนเพชรแลกกับอันนี้ไม่ได้เลยแสดงว่าแหวนเพชรของฉันเนี่ยมูลค่ามันยังไม่มากนัก งั้นฉันเอาเป็น ไม้ไหม อ่ะงั้นเอาไม้ยี่สิบอัน เพราะเราต้องการไม้
แล้วทำไมเอาเอาอาหารไปหน่อย
กับแหวนเพชร
ฮะ อ่านอะไร
ผม
ไหนวะ
เฮ้ยไม้สามสิบหกอันแลกกับแหวนเพชรได้เพื่อน
มันจะแหวนเพชรไปเก็บเหรอ
โอ้
ดีไหมเราจะแลกไหมหรือว่าเราจะเอาอะไรดี
โอ้เจ็บ
เราตอนช่วงนี้เราต้องการทรัพยากรมากกว่าแหวนเพชรนะเพื่อน
ก็ได้นะ
เอาเออเอาแหวนเป็นแรกกันก็ได้นะ
อื
เออ
มฉันเอาแผงวงจรไปแลกด้วยดีกว่าเราต้องการแผงวงจรไหมเพื่อน
อยากได้พวกของค้าป่ะแต่ว่าเจ๊อะดูแลลูกค้าไม่ดีเลยนะหนาวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
อันเพราะว่ามันสร้างตู้เย็นได้
อ่ะงั้นฉันเอาแผงวงจรสอง
งั้น
แลกแผงวงจรหมดเลยแล้วกัน
ฉันจะสร้างคบเพลิงให้ตรงนี้ด้วยกันพวกนายจะได้ไม่ได้หนาวนี่ไง
แผงแผงแผงวงจรมันทำมันทำตู้เย็นได้นะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
มายืนมายืนพึ่ง
กี่อันกี่อันแลกได้แผงแหวนเพชรแลกแผงวงจรได้สองอันเองอะ
อ๋อ
เอาหมดเลยเหรอ
อันอันเดียวได้อยู่ครับ ตู้เย็นตู้เย็นใช้อันเดียว
โอเคงั้นฉันเอานะเจ๊งั้นฉันแลกแหวนเพชรอันนี้กับแผงวงจรสองอันแล้วกัน ดิ ว
These days, people will take whatever.
เรียบร้อยฉันได้แผงวงจรมาแล้วเราจะ
เอดิวเหรอ
เออ
สร้างตู้เย็นตู้
ว้าว
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เย็นตู้
ตู้
นี่
เย็น
เย็นตู้เย็น
ตู้เย็น
เราได้บูปินนี่มาเนี่ยเอาไปดูดิเนี่ยบูปินเนี่ยนายไปดูดิ
เฮ้ยบูปินเรือ
ใช่เราได้มา
อุ้ย
กด กดดิกดวิจัยเลย
สุดซูบซึ่งเรือนี้สามารถที่จะนั่งได้ทั้งหมดสองคนและมีความเร็วสูงมาก
โอ
โอ้แต่ตอนนี้หนาวมากเลยนะเพื่อนฉันจะอยู่
้
มายืนมายืนผึ่งตรงนี้ก่อน
ใกล้ๆไฟ
โอ้แต่มันแต่ว่ามันต้องเป็นเรือเล็กแต่ต้องใช้น้ำมันแก๊สโซลีนเป็น
ยืนผึ่งก่อน
power นะ
แก๊สโซลีนที่บ้านเรามีไงมีสองอันน่ะ
แกจะมีเรามีไม่ใช่เหรอ เราต้องกลับไปบ้านเราอ่ะ
โอ้โหแล้ว
ใช
นายจะว่ายน้ำกลับทำให้หนาวๆเหรอ
่ ว่าแต่เจ๊แกเป็นโมเตลอะแต่ไม่เห็นจะมีห้องนอนให้เรานอนเลย
ที่ที่ที่จริงมี
โอ
ตั้ง้เตียงเลยไหม
พี่ ที่จริงมีแต่เราเลาะไม้ออกหมดแล้วอ่ะ
เอาจริงปะเนี่ย
เราล็อก <laughs> เราล็อกหมดเลย
เออ
โอ้ยน่าเกลียดมากเลยอะเจ๊ขอบคุณนะ แล้วมาใหม่นะจ๊ะ
มาแน่อย่าลืมซ่อมบ้านนะเดี๋ยวไม่มีอะไรขโมย
อ่ะ งั้นคืนนี้เรานอนที่นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยออกจากที่นี่กันนะทุกคนราตรีสวั
โอเค
สดิ์
ราตรีสวัสดิ์
สวัสดี
แป๊บขอตกปลาแป๊บ